Sisaket Channel นะครับ วันนี้ พาทุกท่านมายังอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอโนนคูณก็จะเป็นอำเภอเล็กๆของจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง ก็ เหมือนกับอยู่ในในทุ่งนาอยู่นะครับ นี่คือ บริเวณของอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นสถานีตำรวจ ของโนนคูณนะครับ สถานีตำรวจภูธรโนนคูณนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับว่าเป็นอะไรที่ว่าการอำเภอนะครับ อยู่ข้างๆกัน แล้วก็ โรงพยาบาลนะครับ ออยู่ติดๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปตรงสถานี ผมจะเลี้ยวเข้าไปตรงสถานีตำรวจก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ตรงทางเข้า สถานีตำรวจแล้วก็โรงพยาบาลเอ่อขออภัย โรงพยาบาลแล้วก็หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับนี่ก็จะมีร้านขายของ ออยู่บริเวณทางด้าน ขวามือนะครับ ทางไป โรงพยาบาลกับหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ อ่าและผมก็เลี้ยวเข้ามายัง หน้าที่ว่าการอำเภอ โนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับของ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ พื้นที่ก็กว้างขวางนะครับอำเภอนี้ ก็ยังไม่ค่อย เจริญเท่าที่ควรนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ นี่ก็จะเป็นหน้าที่ว่าการอำเภอโนนคูณเลยนะครับ ตัวหน้าที่ว่าการเขาก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือบรรยากาศตรงโน้นก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ แล้วกศนก็เลยไป โรงพยาบาลนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะครับ ของอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวอำเภอโนนคูณครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ